สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่วี Channel นะคะ วันนี้นะคะแม่วีจะมาบำรุงต้นพืชต้นพริกนะคะไม้ดอกไม้ประดับต่างๆนะคะให้ติดดอกติดผลแบบนี้เลยนะคะคุณผู้ชมโอ้ยล้นกระถางเลยค่ะคุณผู้ชม อันนี้ก็มีสองกระถางค่ะคุณผู้ชมดกมากเลยค่ะ นี่พุ่มเต็มกระถางเลยนะคะ ลำต้นก็อวบแข็งแรงนะคะใบเขียวใบงามนะคะอ่า แล้วนะคะบางบางจุดนะคะก็จะมีพวกเพลี้ยมดแมลงต่างๆนะคะนี่ค่ะคุณผู้ชมจะสังเกตนะคะอ่านี่จะมีใบเหลืองๆแบบนี้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะวันนี้นะคะแม่วีจะมาใช้สูตรนี้นะคะก็จะเป็นปุ๋ยฮอร์โมนนะคะบำรุงต้นพืชนะคะไม่ดอกไม่ประดับไม่ผลนะคะ นี่เลยจ้ะ ให้นะคะติดดอกติดผลออกมาเยอะๆนะคะแข็งแรงแบบนี้นะคะไล่เพี้ยไล่มดไล่แมลงนะคะใช้สูตรนี้แล้วนะคะเป็นการประหยัดต้นทุนไปด้วยนะคะคุณผู้ชมนี่เลยค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะแม่วีจะใช้สูตรนี้เลยค่ะที่จะมาแนะนำให้กับคุณผู้ชมนะคะ เราไปเริ่มทำพร้อมๆกันเลยนะคะคุณผู้ชม และสำหรับวัสดุอุปกรณ์นะคะแม่วีจะใช้เป็นน้ำซาวข้าวนะคะคุณผู้ชมสำหรับน้ำซาวข้าวก็จะมีแร่ธาตุนะคะมากมายเลยนะคะที่จะช่วยบำรุงต้นพืชของเราให้แข็งแรงโตเร็วนะคะอ่าลำต้นอวบแข็งแรงบำรุงดินด้วยนะคะอ่าพืชผักกินใบนะคะใบก็จะกรอบอร่อยนะคะนี่จ้าต่อไปก็จะเป็นผงชูรสนะคะก็จะมีโมโนโซเดียมกลูตาเมตนะคะช่วยเร่งการแตกรากแตกกอนะคะเร่งบำรุงรากฝอยนะคะเร่งดอกเร่งผลให้กับต้นพืชต้นไม้ของเรานะคะคุณผู้ชมนี่ค่ะต่อไปจะเป็นกะปินะคะกะปิก็จะช่วยเร่งการแตกรากนะคะบำรุงรากอย่างดีเลยนะคะเพราะว่ากะปินะคะจะช่วยนะคะในการเร่งการแตกรากนะคะรากแข็งแรงต้นไม้แข็งแรงนะคะแตกยอดแตกใบนะคะ ต่อไปจะเป็นเครื่องดื่มชูกำลังนะคะสำหรับเครื่องดื่มชูกำลังนะคะจะมีวิตามิน บี รวมนะคะซึ่งจะช่วยบำรุงต้นพืชของเราให้แข็งแรงนะคะสดชื่นนะคะแล้วยังเร่งดอกเร่งผลด้วยนะคะคุณผู้ชมนี่ค่ะ ต่อไปจะเป็นน้ำยาล้างจานนะคะสำหรับน้ำยาล้างจานนะคะจะช่วยนะคะไล่มดไล่แมลงไล่เพี้ยนะคะในต้นพืชของเรานะคะให้หนีไปนะคะคุณผู้ชมนี่ค่ะเป็นสารจับเกาะจับใบค่ะ สำหรับขั้นตอนแรกนะคะแม่วีก็มีกะปิอยู่แล้วนะคะซึ่งกะปินะคะก็จะได้ประมาณหนึ่งช้อนนะคะแล้วให้คุณผู้ชมนะคะนำน้ำเติมนิดนึงนะคะ เพื่อที่เราจะละลายกะปินะคะ จากนั้นให้คุณผู้ชมนะคะเติมนะคะเครื่องดื่มชูกำลังนะคะหนึ่งฝาเลยนะคะ ต่อไปก็จะเป็นน้ำยาล้างจานนะคะใส่ไปเลยประมาณนะคะหนึ่งช้อนชานะคะแล้วก็ผงชูรสนะคะหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะให้คุณผู้ชมนะคะผสมไปด้วยเลยนะคะเร่งดอกเร่งผลนะคะเร่งบำรุงรากฝอยนะคะรากฝอยแข็งแรงนะคะ ใส่ไปเลยนะคะพูนๆเลยค่ะนี่เลย ผงชูรสนะคะคุณผู้ชมนะคะเราก็ผสมนะคะทุกส่วนให้เข้ากันเลยนะคะ นี่ค่ะ เมื่อกะปิละลายแล้วนะคะให้คุณผู้ชมนะคะนำมาผสมกับน้ำซาวข้าวเลยค่ะผสมเลยนะจ๊ะ ฮอร์โมนเร่งบำรุงดอกบำรุงใบนะคะบำรุงเร่งดอกผลดกนะคะคุณผู้ชมนี่ค่ะเราก็ผสมเลยนะคะคุณผู้ชม เราจะใช้ในการราดรดหรือว่าจะฉีดพ่นก็ได้นะคะ และสำหรับวันนี้นะคะแม่วีก็จะใช้เป็นสองอย่างนะคะใช้สำหรับราดรดแล้วก็ฉีดพ่นด้วยนะคะ ไล่มดไล่แมลงนะคะ ไล่ศัตรูพืชนะคะแล้วก็ยังจะบำรุงต้นพืชด้วยนะคะติดดอกติดผลนะคะต้นพืชแข็งแรงนะคะฮอร์โมนบำรุงต้นพืชอย่างดีเลยค่ะ แล้วแม่วีนะคะก็ใช้ฉีดพ่นเลยค่ะนี่ค่ะ ฉีดพ่นด้วยนะคะราดรดไปด้วยนะคะคุณผู้ชมนี่ค่ะใช้ฉีดพ่นไปเลยนะคะคุณผู้ชมมีต้นพริกต้นพืชไม้ดอกไม้ประดับกี่ต้นนะคะก็ฉีดพ่นได้เลยนะคะนี่ค่ะ ฉีดพ่นสำหรับนะคะไล่เพลี้ยไล่มดไล่แมลงนะคะต่างๆนะคะที่มารบกวนต้นพืชของเรานะคะไม้ดอกไม้ประดับนะคะคุณผู้ชมใช้สูตรนี้เลยนะคะเพียงอาทิตย์ละหนึ่งครั้งนะคะคุณผู้ชมก็นะคะสามารถนะคะที่จะ บำรุงฟื้นฟูให้กับต้นพืชนะคะกลับมาเขียวงามแข็งแรงนะคะติดดอกติดผลแบบนี้เลยนะคะคุณผู้ชมนะคะ เมื่อฉีดพ่นไปแล้วนะคะก็นะคะนำมาราดรดได้เลยนะคะเพื่อที่จะเร่งบำรุงรากนะคะให้รากแข็งแรงนะคะนี่ค่ะราดรดไปเลยนะคะคุณผู้ชมนี่ค่ะ รากแข็งแรงบำรุงรากบำรุงต้นนะคะนี่ค่ะติดดอกติดผลมาเยอะๆเลยนะคะคุณผู้ชมนี่ค่ะใช้นะคะนี่ค่ะราดรดทั้งฉีดพ่นด้วยนะคะ ค่ะและสำหรับสูตรนี้นะคะคุณผู้ชมก็ลองนำนะคะไปทำแล้วก็บำรุงต้นพืชต้นพริกนะคะไม้ดอกไม้ประดับนะคะไม้ผลต่างๆนะคะคุณผู้ชมเพื่อที่จะทำให้ติดดอกติดผลมานะคะบำรุงนะคะให้ลำต้นแข็งแรงบำรุงรากให้แข็งแรงนะคะ ต้นพริกของเรานะคะ มีมดมีแมลงมีเพลี้ยนะคะ ก็จะจางหายไปนะคะ เมื่อคุณผู้ชมนะคะใช้สูตรนี้แล้วนะคะ ต้นพืชของเราก็จะค่อยๆนะคะ กลับมาเขียวงามนะคะ ติดดอกติดผลแบบนี้เลยนะคะ คุณผู้ชม ค่ะและสำหรับคลิปนี้นะคะแม่วีขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่รับชมคลิปจนจบนะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์คุณผู้ชมชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามแม่วี Channel นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ